มังกรบทที่ แปดร้อยสามสิบเจ็ด ยอมแพ้หรือจะนำไปด้วย หลังจากที่เขาพูดจบยังไม่ทันที่เฉินเฟิงจะได้ตอบตกลง เขาก็เดินผ่านตัวเฉินเฟิงเข้าไปข้างในห้องก่อนแล้ว ซึ่งในตอนที่เฉินเฟิงกำลังคิดจะไปจับตัวเขา บริเวณโถงทางเดินก็ปรากฏชายถือมีดคนหนึ่งกำลังเดินมาจริงๆตัวเขาที่ไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นถึงได้มีคนถือมีดหวังจะไล่ฟันคนอื่นแบบนี้ ตัวเฉินเฟิงจึงคิดว่าเรื่องแบบนี้ไม่ควรใช้ความเห็นแก่ตัวในการตัดสินปัญหา ฉะนั้นเขาเลยปิดประตูลงรอให้ชายคนนั้นจากไปแล้วค่อยไปถามเอาความจากไอ้ผมแดงจะดีกว่า เมื่อเขาเดินกลับเข้าไปในห้องกลับพบว่าไม่มีเงาของไอ้ผมแดงอยู่ในห้องนอน เฉินเฟิงจึงลองเดินเข้าไปหาในห้องน้ำ ก็พบว่าเขากำลังซ่อนตัวอยู่หลังม่านอาบน้ำด้วยความหวาดกลัว เฉินเฟิงพูดพลางจ้องมองเขา ออกมาจากในนั้นได้แล้ว ไอ้ผมแดงร้องไห้ด้วยความทุกข์ พี่ชายคงไม่คิดจะฆ่าผมด้วยใช่ไหม นี่ไม่ใช่ความผิดของผมจริงๆ เป็นเพราะผู้หญิงคนนั้นคนเดียวเลย เฉินเฟิงส่ายหน้าพร้อมกับบอกอีกครั้ง เขาหานายไม่เจอเพราะฉะนั้นตอนนี้ออกมาจากในนั้นได้แล้ว แต่ว่านายจะต้องบอกความจริงกับฉันให้ชัดเจน ถ้าหากนายกล้าปิดบังฉันแม้แต่นิดเดียวฉันจะโยนนายออกไปทันที ไอ้ผมแดงที่เห็นว่าเฉินเฟิงไม่ได้พูดล้อเล่น ดังนั้นจึงได้ยอมเดินออกมาจากม่านอาบน้ำอย่างช้าๆเขามองเฉินเฟิงพลางถามอย่างระมัดระวัง พี่ชายไม่ได้จะเอาผมไปขายจริงๆใช่ไหม แต่ทางด้านเฉินเฟิงกลับมองเขาเพียงพริบตาเดียวก่อนจะเดินกลับเข้าไปยังห้องนอน ไอ้ผมแดงที่เห็นอย่างนั้นจึงทำได้เพียงเดินตามเขาไปเท่านั้น เฉินเฟิงกล่าวในขณะที่พวกเขาคนหนึ่งนั่งอยู่บนเตียง อีกคนนั่งอยู่บนเก้าอี้ เล่ามา พี่ชายเรื่องนี้ไม่ใช่ความผิดของผมจริงๆนะเมียของเขาอยากมาขายตัวเองผมเองก็แค่ต้องการที่จะหาเงินเท่านั้น แต่พอหันหลังไปเขาก็จะเอามีดมาฟันผมซะแล้ว แล้วผมจะทำอะไรได้อีกละพวกลูกน้องก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วย ไม่อย่างนั้นผมคงจะได้ทำให้เขาเข้าใจว่าอะไรคือความตกต่ำไปแล้ว เขาพูดไปพลางนึกแค้นในใจ แค่นี้ เขามาไล่ฟันนายเพราะเรื่องแค่นี้งั้นหรอ พี่ชายที่ผมพูดคือความจริงนะผมไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นเป็นเพราะว่าเจ้าหมอนั่นสมองเพี้ยนแน่นอน ตอนนี้เพราะผมไม่มีทางเลือกแต่ครั้งหน้าอย่าให้ผมได้เจอเขาอีก ไม่งั้นผมคงต้องได้สอนเขาให้รู้จักเป็นคนสักหน่อย ด้วยความรู้สึกว่าเจ้าหมอนี่เป็นคนขี้ขลาด แต่ดันชอบทำตัวกร่างเฉินเฟิงจึงไม่อยากจะแสดงความคิดเห็นใดๆ เดิมทีเรื่องนี้ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับเขาอยู่แล้ว และเขาก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่าไอ้ผมแดงไม่มีความผิดอีกด้วย แต่ไม่อย่างไรเฉินเฟิงก็ไม่ได้มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวเรื่องนี้ ถ้างั้นนายอยู่ที่นี่รอสักพักพอหมอนั่นไปแล้วนายก็ออกไปซะ แต่ไอ้ผมแดงกลับกล่าวอ้อนวอน พี่ชายรอให้พวกลูกน้องผมมากันก่อนได้ไหม ถ้าหากผมออกไปแบบนี้แล้วเผอิญเจอเข้ากับเขา คงจะซวยแน่ๆ ถึงเขาจะพูดแบบนั้นแต่เฉินเฟิงกลับไม่เหลือความอดทนอีกแล้ว เพราะว่าเขาได้เข้ามารบกวนเฉินเฟิงถึงสองครั้งแล้ว ซึ่งในตอนที่เขากำลังจะพูดปฏิเสธ ด้านนอกก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง ไอ้ผมแดงหันไปมองประตูด้วยความหวาดกลัว เพราะเขาคิดว่าอาจจะเป็นชายถือมีดคนนั้น แต่เฉินเฟิงกลับรู้สึกว่าไม่ใช่ เพราะหากเป็นเขาคนนั้นจริงๆคงจะมีใช้แรงที่บ้าคลั่งเคาะประตูมากกว่านี้ แต่เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงปัญหาที่ไม่จำเป็น เฉินเฟิงจึงให้ไอ้ผมแดงเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำก่อน ถ้าฉันไม่ได้เรียกนายห้ามออกมาเด็ดขาด เขาพูดจบจึงค่อยเดินไปเปิดประตู แต่เขากลับต้องประหลาดใจเพราะคนที่มาเคาะประตูคือหยางสิงอี้ คุณมาได้ไงอืมคุณรู้ได้ยังไงว่าพวกเราพักอยู่ที่นี่ เฉินเฟิงฉุกคิดขึ้นมาว่าเขาอาจจะไม่รู้ และเมื่อดูจากสีหน้าของหยางสิงอี้แล้ว เฉินเฟิงก็ยิ่งมั่นใจได้เลยว่าเขาไม่รู้ว่าพวกเขาอยู่ที่นี่จริงๆและราวกับว่านี่เป็นเพียงความบังเอิญเท่านั้น ทำไมถึงเป็นคุณ หยางสิงอี้พูดโพล่งออกมา คุณไม่รู้ว่าพวกเราอยู่ที่นี่งั้นหรอ ผมมาตามหาคนแต่คิดไม่ถึงว่าจะเจอคุณอยู่ที่นี่ ในเมื่อชี้แจงกันอย่างชัดเจนแล้ว เฉินเฟิงจึงไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไรที่ได้เจอกับหยางสิงอี้ที่นี่ ดังนั้นเขาจึงถามอีกครั้ง คุณมาหาใครทำไมถึงได้มาเคาะประตูโรงแรมแบบนี้ หยางสิงอี้ตอบด้วยรอยยิ้ม ก็แค่เพื่อนคนหนึ่งเมื่อกี้เห็นเหมือนนะว่าเขาจะเข้ามาที่นี่ แต่แค่ไม่รู้ว่าเขาเข้าไปห้องไหนแล้วก็เท่านั้น เฉินเฟิงพยักหน้าเข้าใจแต่เขายังคงมีความสงสัยบางอย่าง แต่ว่าหยางสิงอี้กลับไม่ยินยอมที่จะพูดออกมา เขาจึงไม่กล้าที่จะถามเอาความและเมื่อนึกขึ้นได้ว่าบางทีเขาอาจจะมาตามหาไอ้ผมแดงเฉินเฟิงจึงได้เอ่ยปากถามอีกครั้ง เพื่อนคุณใช่คนที่มีผมสีแดงหรือเปล่า ทว่าหยางสิงอี้กลับปฏิเสธทันที ในเมื่อไม่ใช่ไอ้ผมแดงเฉินเฟิงจึงไม่คิดที่จะไปถามอะไรอีก หลังจากนั้นหยางสิงอี้เองก็ขอตัวออกไป การที่เขาพูดเรื่องของไอ้ผมแดงออกมาง่ายดายแบบนี้ เป็นเพราะว่าตัวเขาไม่ได้คิดจะปกป้องไอ้ผมแดงมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว และขอเพียงแค่ไม่สร้างความขัดแย้ง เขาก็ไม่สนใจอะไรหากจะพูดเรื่องนี้กับหยางสิงอี้ แต่ถึงอย่างนั้นคนที่หยางสิงอี้มาตาม หากลับไม่ใช่ไอ้ผมแดง เมื่อเดินกลับเข้าไปในห้องเฉินเฟิงจึงพูดขึ้น ด้านนอกนั่นไม่มีเจ้าหมอนั่นแล้ว นายไปหาที่อื่นซ่อนตัวเถอะ ทันทีที่พูดจบเขาก็ไม่สนใจสายตาอ้อนวอนของไอ้ผมแดงเลยแม้แต่น้อย ก่อนจะไล่เขาออกไป และแล้วค่ำคืนอันแสนวุ่นวายก็สงบลง แต่เมื่อถึงเช้าตรู่ของวันถัดมา เสียงไซเรนรถตำรวจก็ดังขึ้นโดยที่พวกเขาคิดไม่ถึงว่ารถนั่นจะจอดลงยังโรงแรมที่พวกเขาพักอยู่ ราวกับว่าที่นี่มีคนตายเสียอย่างนั้น ส่วนตัวเฉินเฟิงไม่ได้ใส่ใจอะไรมากมาย เพราะมีคนตายถือเป็นเรื่องปกติที่จะเกิดขึ้น อีกอย่างตัวเขาและชิงจือเองก็ยังมีธุระที่ต้องไปทำอีกด้วย แต่ก็เป็นเพราะมีคนตายจึงทำให้พวกเขาต้องเสียเวลา กว่าการสอบปากคำจะเสร็จเรียบร้อยก็กินเวลาไปถึงช่วงบ่ายของวันเลยทีเดียว และในเวลาเดียวกันก็ทำให้เฉินเฟิงได้รู้ว่าคนตายคือใครด้วย เขาคิดไม่ถึงเลยจริงๆว่าไอ้ผมแดงจะถูกฆ่าตายแบบนี้แต่ต่อให้เขาได้รู้เห็นว่าคนที่ตายคือไอ้ผมแดง เฉินเฟิงกลับไม่ได้รู้สึกว่าการที่ไล่เขาออกไปจะเป็นความผิดอะไร ซึ่งในตอนที่มีการสอบปากคำเขาก็ไม่ได้พูดเรื่องอะไรอย่างอื่น ซึ่งพอดีกับตรงโถงทางเดินไม่ได้มีกล้องวงจรปิดด้วย เขาจึงบอกว่าตัวเองนอนหลับเป็นตายไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้น ส่วนทางด้านชิงจือเองก็ให้ปากคำที่ไม่ต่างจากเขาเท่าไหร่ เดิมทีเรื่องนี้ไม่ได้ความเกี่ยวข้องกับพวกเขาอยู่แล้ว อีกทั้งยังมีผู้ต้องสงสัยอยู่ด้วยแล้ว เฉินเฟิงพวกเขาสองคนเลยถูกปล่อยตัวโดยไม่มีข้อสงสัยอะไร ทันทีที่ออกมาชิงจือก็สั่งให้เฉินเฟิงมุ่งหน้าไปยังของชายชราหยางอย่างรวดเร็ว และด้วยความที่พวกเขาพักอยู่บริเวณใกล้เคียง ดังนั้นการเดินทางไปยังบ้านของชายชราหยางจึงใช้เวลาเพียงไม่นาน จนกระทั่งพวกเขาเดินทางมาถึงหน้าบ้านของชายชราหยาง หยางสิงอี้ก็กำลังอยู่ตรงนั้นคัดเมล็ดพืชอยู่พอดี พ่อรอพวกคุณได้สักพักแล้ว หยางสิงอี้บอก เฉินเฟิงไม่ได้พูดถึงเรื่องราวที่พวกเขาได้เจอมา เพียงแต่ตอบกลับด้วยความสุภาพไม่กี่คำ ก่อนจะเดินตามชิงจือเข้าไปด้านใน ส่วนหยางสิงอี้เองก็เดินตามเข้าไปเหมือนกัน มากันแล้วหรอ ชายชราหยางนั่งสูบบุหรี่อยู่ตรงนั้น แม้ในตอนที่พวกเขาเข้ามาเขาก็ไม่แม้แต่จะเงยหน้าขึ้นมามองเลยสักนิด ทางด้านชิงจือจึงถามไปอย่างไม่อ้อมค้อม คุณอย่าบอกนะว่าคุณใช้เวลาคิดหนึ่งวันแล้วคำตอบคือยอมแพ้ เฉินเฟิงกำลังอยากจะพูดออกมาว่าทำไมชิงจือถึงได้ถามแบบนี้ แต่ไม่คิดว่าชายชราหยางจะพยักหน้าจริงๆ เขายังไม่ทันได้ทำอะไรเลยทำไมชิงจือถึงดูออกได้เฉินเฟิงได้เพียงพยายามเข้าใจว่าทั้งหมดนี้เป็นเพราะความเข้าใจของชิงจือที่มีต่อชายชราหยาง ที่แท้คุณก็เป็นแค่ไอ้พวกขี้ขลาดตาขาวคนหนึ่งเท่านั้น แต่ในเมื่อเป็นแบบนี้ฉันก็จะเอาของในสัญญาของคุณไป เมื่อเธอพูดจบชายชราหยางก็พูดต่อทันที เธอจะเอาไปไม่ได้ ทำไมนี่คือคำตกลงที่ได้มีไว้ตั้งแต่แรกแล้ว ว่าถ้าหากคุณยอมแพ้คุณก็ไม่มีสิทธิ์อะไรที่จะได้ครอบครองมัน เฉินเฟิงที่ได้ยินแบบนั้นก็เกิดความไม่เข้าใจ ของที่พวกเขากำลังพูดอยู่นั้นมันคืออะไรกันแน่ แต่รู้สึกว่ามันคงจะมีค่ามากแน่ๆ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่กับฉันแล้ว ฉันไม่มีปัญญาที่จะเอามันให้เธอได้ อะไรนะคุณกล้าทำหายงั้นหรอเป็นไปได้ยังไงหรือมีคนอื่นมาขโมยมันไปจากคุณงั้นหรอ ชายชราอย่างส่ายหน้า ฉันบอกเธอไม่ได้แต่ที่ฉันเลือกที่จะยอมแพ้ก็เป็นเพราะว่ามัน ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ แปดร้อยสามสิบแปด ความลับของ สิบสอง เม็ดบัว